สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
กลับมาพบกับพวกเราเดเวนเจอร์อีกครั้งหนึ่งครับผม
ครับผม
อยู่กับคุณไก่โต้งแล้วก็มังกี้ชูดนะฮะ
อ่า
วันนี้เราก็จะมารีวิวตัวละครที่มีชื่อว่า Beak Dong Su ครับผม นี่เป็นตัวละครพรีเมียมนะฮะ
ได้ครับผม มาจากอะไรรู้ไหม
หรือเรื่อง มาจากการ์ตูนเรื่อง Beak Dong Su นะฮะ <laughs> ชื่อเดียวกับตัวละครเลยครับ
อ๋อ
นี่เราขอขอบคุณ ID นะ คุณริวโทไซนะฮะริวโทไซที่ให้ยืม ID มารีวิวนะครับผม
ครับ
มาดู basic การตีตัวนี้เลยครับผม ตีหมด 4 ทีนะเดี๋ยวคู่ต่อสู้จะนั่งลงนะครับ เนี่ยคู่ต่อสู้นั่งลงนะ ไม่สามารถ cancel ได้นะ
คุกเข่า
cancel ไม่ได้นะ แล้วก็สามารถตีต่อได้นะ
เจ๋งมาก
เนี่ยสามารถตีต่อได้2 รอบนะ มาดูที่ความสามารถพิเศษของตัวนี้ครับผม นี้สามารถกดดีค้างจะเป็นการควงดาบ เนี่ย แต่ถ้าเรากดปล่อย
มันหลอกล่อนะหลอกล่อ
สามารถเปลี่ยนทิศทางได้นะ สามารถกดปล่อยนะ ถ้ากดปล่อยจะเป็นการพุ่งเข้าไปฟันครับ
คล้ายๆที่เลยคุณ ไปดูที่แม่พันพีช
ตัวอะไรครับ
โซโลครับ
อ๋อ
ชาร์จก่อนพุ่งไปท่าของโซโล
ครับ แล้วก็สามารถกด dash นะ กด dash ในระหว่างการกดดีค้างอาจจะเป็นการเรียกอะไร กลิ้ง ไปทิศทางที่เราต้องการนะ นี่ฮะ แล้วก็สามารถ cancel ด้วยการกดกระโดดนะ หรือไม่ก็กด skill เลยก็ได้นะ กดดีค้างแล้วกด S นะ จะเป็นการใช้ skill ไปเลยนะ เป็นการ cancel ไปนะ
เตียววุฒ
ครับแล้วก็เมื่อฟันเมื่อกดปล่อยเนี่ย เราสามารถกลิ้งหลบคู่ต่อสู้ต่อได้นะ เนี่ยสามารถกลิ้งกลับมาได้ นะกลิ้งไปทางไหนก็ได้นะ เนี่ย แล้วก็มาสามารถ dash ผ่านอากาศได้นะดีค้างเนี่ย นะ สามารถ dash ผ่านอากาศได้นะ ต่อไปเราไปดูที่การ dash attack ครับผม dash attack การวิ่งโจมตีเนี่ยเราสามารถวิ่งโจมตีได้2 ครั้งนะ นี่ฮะแต่คู่ต่อสู้จะกึ่งจุกนะในครั้งที่2นะ นี่
มันต่อ Combo ได้นะเป็นจบ
สามารถเปลี่ยนทิศทางในการฟันได้นะนี่ แล้วก็เมื่อเราโจมตี dash ครั้งแรกเนี่ยเราสามารถกลิ้งกลับมาได้นะ วิ่งโจมตีครั้งแรกเราสามารถวิ่งกลับได้ ในการ dash สามารถใช้ในตอนที่คู่ต่อสู้นั่งได้นะ
เจ๋งมาก
เนี่ยคู่ต่อสู้ก็จะลอยขึ้นมานะ เราก็สามารถเรียกอะไรอะ dash เสร็จ2ครั้งใช่ไหมเราสามารถกด D ค้างได้นะ คู่ต่อสู้จะกันไม่ทันนะ คุณกันทันไหมครับ
ทันครับ
เอาทีที่2โดนดิ
เอาใหม่ใหม่
เอาที เนี่ยคู่ต่อสู้จะกันไม่ทัน
ไม่ทันครับมันเป็น กึ่งจุกอ่ะมันจะจุกนานกว่า
จากปกติ
ธรรมดา ใช่
มาดูที่การกระโดดโจมตีครับผมตัวนี้สามารถกระโดดครั้งเดียวนะ ถ้ากระโดดแล้วกดดีเนี่ยจะเป็นการเข้าไปฟันครับนี่ เปลี่ยนทิศทางได้นะครับเนี่ยเปลี่ยนทิศทางได้นะครับ การกระโดดโจมตีรูปแบบต่อไปนะก็คือการกระโดดแล้วกด dash ครับผมจะเป็นการพุ่งแทงครับ นี่พุ่งเข้าไปแทงไว้คู่ต่อสู้จุกเลยนะ
อืม
สามารถฟันก่อนหนึ่งทีแล้วก็กด dash ได้นะ เนี่ย วิ่งเข้าไปฟันปุ๊บ หลอกล่อแล้วก็กด dash กันมาข้างหลังก็ได้ มาดูที่การเคาน์เตอร์เลยครับผมหรือไม่ก็กด dash แล้วก็โจมตีต่อได้ จะกันทำไม เนี่ยสามารถโจมตีต่อได้นะ มาดูที่การเคาน์เตอร์แล้วผมเคาน์เตอร์
นะครับ
ทีเดียวตีทีเดียวสิครับ เนี่ยการเคาน์เตอร์จะเป็นการฟันให้คู่ต่อสู้กึ่งจุกนะ เนี่ย คู่ต่อสู้ก็จะกึ่งจุกเราสามารถต่อ combo ได้นะเราสามารถมาต่อ
นะ
combo ได้นะสำหรับการเคาน์เตอร์นะอย่างเช่นฟันมา เนี่ยสามารถเปลี่ยนตัวแบบว่ามาต่อ combo ได้นะทำให้คู่ต่อสู้นั่งลงนะ
ครับผม
ต่อไปเราไปดูที่ skill เลยครับผม skill แรก skill หลังนะจะเป็นการเตะคู่ต่อสู้ลอยขึ้นมา นี่นะ สามารถใช้ตัวที่นอนอยู่ได้นะ เนี่ย แต่ถ้าเรากด D ต่อจากการเตะเนี่ยจะเป็นการยิงธนูใส่คู่ต่อสู้นะ
เจ๋งมาก
อืม
เนี่ย
แรงไหมเหมือนจะแรง
ไม่เดี๋ยวแรง
หลายฮิตเฉย
ตัวนอนก็โดนครับ
เจ๋งมาก
ธนูมันไม่ค่อยล็อกเป้าอ่ะมันจะยิงตามแบบทิศทางของมันเอง
ๆอ๋อ มันยิงไล่ขึ้นมาบนลงล่าง
เจาะเกาะ ใช่เจาะเกาะไหมครับเนี่ยธนู ธนูเจาะเกาะด้วยนะ
จอก่อนนะ
ต่อไปเรามาดูที่ skill หมวกกันเลยครับผม skill หมวกจะเป็นการคล้ายๆหมวกเทอะคล้ายๆหมวกเทควันมาสเตอร์นะก็คือการกลิ้งตัว เขาเรียกอะไร ไหนเรามาดูหมวกเทก่อนหมวกเทนี่คือกด S ใช่ไหม กด S หลังจากลอยเนี่ยมันจะเป็นการกลับตัวเข้ามาใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนกันนะแต่จะเป็นการกด
ใช่ครับ
D แทนนะ เนี่ยกด D แทนนะเนี่ย skill หมวกสามารถสวนกลับคู่ต่อสู้ได้ด้วยนะมันไม่เหมือนหมวกเทมันจะดีกว่าตรงที่มันสวนกลับแล้วมันเตะคู่ต่อสู้ด้วยนะ คุณไก่ต้องลองกระโดดเนี่ย เนี่ย
นี่
สามารถเขาเรียกว่าอะไร สวนกลับคู่ต่อสู้ได้ ไหน
ถ้าใช้ตอนไม่ใช่กระโดดอะยืนเฉยๆอะมันจะ เตะไม่ค่อยโดนนะเนี่ยเนี่ยเตะโดนยากหน่อย
ใช่
ต้องแบบตอนลอย เอาว่าเป็นว่าโดนยากอะ
เออมันโดนยากหมวกนี้
ถ้ามันโดนง่ายไปมันจะแบบค่อนข้างโกง
ใช่
ผมว่านะก็เลยแบบว่าให้โดนยากนิดนึง
อืม ดีพอๆกับหมวกเทเลยใช่ใช่
แต่ก็ดีกว่าหมวกเทนะ ใช่ใช่ ถ้าใช้ค้อนงัดแล้วแบบกดยืนค้างแบบเทใช่ไหม เอ้ย
นี่ <laughs> ดีกว่าด้วยนะเออดีกว่าด้วย
ผมว่าดีอยู่นะดูหมวกเทนะ ผมมีค้อนปะ
โหยากแล้ว ดูหมวกเทนะหมวกเทแล้วดูคอนชาร์จ เนี่ย
ไกลดิไกลขนาดนี้
ระยะมันจะไกลไกลกว่าใช้หมวกปกติไกลกว่าใช้หมวกเปตองซูนะ
ตอนนี้แบบมาตามคนละ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
เนี่ย
นี่ไงมันกลับมา
มันจะกลับเข้ามาใกล้กว่า
ใกล้กว่านะ
ใช่
ดีกว่าหมวกเทนะ
ครับ
ใครมีตังค์ก็ซื้อเก็บไว้เลย
ต่อไปมาดูที่ skill ชุดเลยผม skill ชุดจะเป็นการใช้หอกแทงคู่ต่อสู้ครับ นี่แทงรัวๆเลยนะ
เจ๋งมาก
ทั้งหมดประมาณ9ทีนะถ้าโดนทั้งหมดนะ มันสามารถกันได้นะผม skill นี้เป็นกันเนี้ย เนี่ยสามารถกันได้นะ แล้วก็สามารถกดยกเลิก skill ได้นะโดยการกด skill อีกครั้งหนึ่ง แต่ทีสุดท้ายมันจะกันไม่ได้นะ เนี่ยทีสุดท้ายจะกันไม่ได้นะ
คุณก็ตีค้อนแต่ละวันค้อนเนี่ย
แล้วก็เปลี่ยนทิศในการใช้ skill ได้นะ เนี่ย ต่อไปเรามาดูที่ skill อาวุธเลยครับผม skill อาวุธนี่จะเป็นทีเด็ดของตัวนี้เลยนะ จะเป็นการพุ่งเข้าไปฟันคู่ต่อสู้นะ เนี่ยตามคู่ต่อสู้นั่งลงนะ ตัวนอนนี่ไม่โดนนะครับ โดนแค่ตัวที่ยืนนะ skill นี้ดีไงก็คือมันสามารถฟันทะลุ skill อีก skill นึงเขาเรียกว่าอะไรครับ ฟันทะลุสถานะ immune อ่ะ
ตัด แล้วตัด skill เปล่า
ใช่ฟันตัด skill ได้นะเนี่ยคุณใช้ skill สัก skill หนึ่งนะที่เป็นแบบ มีระยะในการใช้
มายืนด้วยกัน
อย่างอีมันนี่ มันใช้แล้วหายเอาใช้แบบ ใช้นานๆอ่ะ
มา เอาอะไรดี ชุดช็อตได้ปะ
ได้ชุดช็อตได้นะ
อ่าใช้มา
เนี่ย <laughs> คุณสู้จะยกเลิกสถานะใช้ skill นะ
อะไรอีกอะ
มันจะมีหลาย skill ที่สามารถตัด skill ได้นะ อยากแล้ว
เอาเป็นว่าตัด skill ได้บวกอมตะอะไรเงี้ยเออ ถูกไหม
มองมาตามดิ
มาแบบเจอ
เนี่ยสามารถใช้ตัด skill ได้นะ เนี่ยทะลุหมวกอมตะเลยทีเดียวนะแต่สถานะของหมวกอมตะจะไม่หายนะ
เลื่อนรถปะ
เนี่ย
รถปะ
ผมไม่ได้ดูอะเอาใหม่ครับตอนนี้อยู่ที่ตัว N นะตัว N ลดด้วยนะครับผมเลือด
เลื่อนรถด้วย
ใช่ทะลุแบบทะลุ skill ไปเลยนะฟันดาบของเขา
ถ้าแบบว่าเลือดไม่มีอะ ของหลุดปะ คุณฟันให้ผมเลือดหมดดิ
ลอง
เจ๋งมาก
ของหลุดด้วยนะ
อ่า ของหลุดเลยนะแบบแก้เกมดีนะ
ใช่ มันคล้ายๆกับดาบ L71 อ่ะคุณมีดาบ L7 เนี่ยดาบเนี้ย
นี่แบบนี้แบบนี้
ใช้ส่วนกัน
เหมือนกันเลย ถ้าใช้นะ
ใช่ คุณใช้มาสิฮะ โอ้ย <laughs> ใช้ก่อนได้เปรียบนะดาบนี้ ใช้ก่อนคือตัด skill คู่ต่อสู้เลยนะ แต่อันนี้จะใช้กระโดดใช้ไม่ได้นะ skill นี้แต่ดาบ LG1 จะกระโดดใช้ได้นะ
มันโดนยากใช่ปะ
ใช่ นี่ก็ครบถ้วนสำหรับตัวละคร Beak Dong Su นะเป็นตัวละครพรีเมียมนะที่เพิ่งเข้ามานะแต่ว่าเป็นตัวละครพรีเมียมเก่าแล้วแหละ เข้ามานานแล้วนะ
ว่าเกียร์มันดีนะ
แต่นะ ใช่ ดีทั้ง skill อาวุธแล้วก็ดีทั้งหมวกด้วยนะครับผม
ได้ครับ
ก็ขอจบการรีวิวเท่านี้ครับผมพบกับการรีวิวตัวต่อไปนะฮะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม